คุณพร้อมหรือ,อย <ay> ัง <favour of osure> ที่จะพิสูจน์ความอาศจรรย์จากบอสเพียงแค่คุณแต้มบอสลงบนริ้วรอยร่องลึกที่คุณไม่มั่นใจจากนั้นมาดูกันว่าด้วยนวัตกรรมแพลนสเต็มเซลลจากสวเทียชิราตาของบอสมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน อยของคุณจะค่อยๆจางลงร่องลึกจะตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและนี่คือผลลัพธ์ที่ผ่านไปเพียงแค่3นาทีเท่านั้นแล้วถ้า5นาทีล่ะผลลัพธ์ก็ยังคงดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผ่านมา10นาทีแล้วประสิทธิภาพของบอลส์ก็ยังคงดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นผลลัพธ์ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเลยว่าหรือรอยคุณหายไปและยังคงสภาพได้ยาวนานเพราะนี่คือความอัศจรรย์จากเบลส์ที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง